สวัสดีค่ะนักเรียนธรรมศึกษาและท่านผู้ชมทั่วโลกทุกท่านพบกันเป็นประจำนะคะในรายการธรรมศึกษา รายการดีๆที่นำเสนอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็คงอยู่ในวิชาธรรมวิภาคโดยในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อฉักกะหมวดหกและสัตตกะหมวดเจ็ดค่ะฟังชื่อหัวข้อแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะเรามาตั้งใจเรียนกันดีกว่าค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพรท่านผู้ชมรายการ ดี เอ็ม ซี ทุกๆท่าน สำหรับวันนี้อาตมาภาพทั้งสองรูป ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็จะน้อมนำเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอธิบายขยายเนื้อความเพื่อเป็นความรู้สดับสติปัญญาและน้อมนำเอาไปปรับปรุงในชีวิตของตนเองให้ดียิ่งขึ้นไป ธรรมะหัวข้อแรกที่เราจะศึกษากันนั้น ชื่อว่าอะไรนะครับหัวข้อแรก
ชื่อว่าจริต
ครับจริตหลายท่านคงเคยได้ยินคำว่าดัดจริตคำว่าดัดจริตนี่ถือว่าเป็นความประพฤติจริงแท้หรือว่า
ครับ ก็เป็นความประพฤติที่ไม่จริงแท้เป็นการเสแสร้งขึ้นมา
ครับไม่จริงแท้ เสแสร้งแกล้งทำ
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าดัดจริตแต่ว่าจริตที่เราจะอธิบายกันต่อไปนี้ ถือว่าเป็นดัดจริตไหมครับ
ก็ไม่ใช่เป็นดัดจริตครับแต่ว่าเป็นความประพฤติ
ครับถือว่า
ที่ติดตัวมาตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน
ครับถือว่าเป็นอุปนิสัยเป็นพื้นเพของจิตใจจริงๆที่ฝังแน่นอยู่ในสันดาน
ครับ ใช่
ข้ามภพข้ามชาติมักแสดงออกมาให้เห็นอยู่หกทางด้วยกัน
ก็ตั้งแต่ราคะจริต
นะครับ ครับ
โทสะจริตโมหะจริตวิตกจริตศรัทธาจริตและพุทธิจริต
ครับ ครับซึ่งมีหกประการด้วยกันเรียกว่าจริตของคนในโลก
ครับผม
คือจะเป็นคนไทยคนลาวคนเขมรหรือว่าเป็นคนฝรั่งต่างชาติอะไรต่างๆก็มีจริตหกจริตนี่เอง
ครับ
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ จริตแรกคือราคะจริต แปลว่าอะไรนะครับราคะจริตนี่
ก็แปลว่าพฤติกรรมของคนที่มีราคะเป็นปกติ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มักจะแสดงออกมาหนักในเรื่องของ กามราคะ
ครับ
นะหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่คือพูดง่ายๆเหมือนรักสวยรักงาม
ครับรักสวยรักงามติดในอารมณ์ที่สวยๆงามๆเราจะสังเกตได้ยังไงว่าคนไหนเป็นราคะจริตครับ
ครับ ใช่ครับ เราจะสังเกตได้พฤติกรรมทั้งห้าประการ
ครับห้าประการเช่นอิริยาบถนี่เป็นยังไงนะครับอิริยาบถ
มี ก็มีสุขภาพเรียบร้อยนุ่มนวลไม่รีบร้อน
ครับ ครับการงานเหรอครับที่ทำ
การงานก็ชอบงานงานสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ครับ ครับอาหารนะครับ
อาหารพวกนี้จะชอบรสหวานรสมัน
ครับ ครับ
อร่อยแล้วก็มีสีสันขึ้นมาบ้าง
คือ คือทั้งหวานทั้งมันทั้งอร่อยมีสีสันน่ากิน
ครับ ครับผม
ส่วนความเห็นความชอบเหรอครับ
ก็คือจะชอบของที่สวยๆงามๆพูดจาไพเราะอ่อนหวาน
ครับ ครับ
ครับ
เรื่องตลกขบขันก็ชอบ
ก็ชอบเหมือนกัน
ความประพฤติโดยส่วนมากนะครับคนราคะจริตประพฤติเช่นไรครับ
อันนี้ก็จะประพฤติเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์โอ้อวดหน่อย
ครับ
ถือตัวแง่งอนพิถีพิถัน
ครับ
ชอบให้คนยกคนยอครับ
ครับ ราคะจริตนี่ก็ถ้าใครเป็นหรือว่าเราสังเกตแล้วเออเราเป็นคนราคะจริตนะเราจะสามารถแก้ไขได้ยังไงนะครับ
ก็จะแก้ได้ด้วยอสุภกรรมฐานสิบ
ครับอสุภกรรมฐานสิบ
ครับแล้วก็กายาคตาสติ
ครับกายคตาสติหนึ่งนี่ก็คือเป็นกรรมฐานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเป็นคู่ปรับของราคะจริต
ครับผม ครับ
เพราะว่าราคะจริตนี่รักสวยรักงามแต่อสุภะ
ก็ไม่ให้สวยให้งาม
คือเป็นของที่ไม่สวยไม่งามเช่นศพที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพาภิกษุไปดูที่ศพนางสิริมาเงี้ย
ครับ ครับ
ขึ้นอืดเจ็ดวันหนอนชอนชัยออกมาจากทวารทั้งเก้านี่ก็คือถือว่าเป็นอสุภกรรมฐาน
อืม
จริตที่สองนะครับโทสะจริตแปลว่าอะไรนะครับ
จริต ครับ ก็แปลว่าพฤติกรรมของคนที่มีโทสะเป็นปกติ
ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าบุคคลเนี่ยมีโทสะเกิดขึ้นบ่อยๆ
ครับเกิดขึ้นบ่อยๆ
ครับ ที่ใจร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวเจ้าอารมณ์
หมด ครับ ครับ
นะไม่ว่าจะถูกอะไรมากระทบนิดกระทบหน่อยเล็กๆน้อยๆก็หงุดหงิดได้
ครับแสดงว่าพวกนี้นี่พอถูกกระทบนิดหน่อยก็หงุดหงิด
ครับ หงุดหงิดแล้วฮะ
บางครั้งก็ลงเรี่ยวลงแรงด้วย
โอ้อันนี้นี่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นนี้แล้วก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน
ครับ
หรือว่าเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน
ครับถ้ามีครอบมีครัวก็ถ้าท่านชายเป็นขี้โมโหพ่อบ้านเป็นคนขี้โมโหก็คงจะ
ครับ ก็อาจก็อาจจะทำร้ายลูกเมียได้
ครับลูกเมียได้อาจจะคุณแม่นี่คือแม่บ้านคงจะเป็นกระสอบทราย
อ่า
ถ้าเป็นคนโทสะจริต
ครับ
หรือว่าเข้าวงไหนก็คือวงนั้นแตกเพราะว่าทะเลาะวิวาทกันตลอดเวลา
อืม ครับก็ไม่อยากก็ไม่มีใครอยากที่จะอยู่ใกล้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวโดนลูกหลงฮะ
ครับต่อไปเรามาดูลักษณะ ของคนโทสะจริตว่าเราจะสังเกตยังไงนะว่าอิริยาบถการทำงานอาหารเป็นต้นเนี่ยเขาชอบยังไง
ครับ
อิริยาบถเนี่ยครับคนโทสะจริตเป็นยังไงนะครับ
อิริยาบถที่แสดงออกมาก็มักที่จะแสดงออกมาหยาบกระด้าง
ครับหยาบกระด้าง
รีบร้อนหุนหันพลันแล่น
ครับแสดงว่าคนโทสะจริตนี่ถ้าดูอิริยาบถต่างๆก็ถือว่าเป็นคนหยาบกระด้างรีบร้อนหุนหันพลันแล่นถ้าเป็นการงานที่ทำนะครับ
ครับ ก็ ถ้าเป็นการงานเนี่ยก็ทำงานสะอาด
ครับสะอาด
แต่ว่าไม่เรียบร้อย
ครับ
ทำงานไวๆคือทำงานลวกๆพอผ่านไปอย่างนั้นเอง
ครับ ครับคือตรงกันข้ามกับคนราคะจริต
ครับ ครับตรงกันข้าม
คืองานสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับแต่อันนี้งานสะอาดแต่ว่าไม่เรียบร้อย
ครับคือหยาบๆทำได้แบบหยาบๆถ้าเป็นอาหารนะครับ
ครับ ถ้าเป็นอาหารนี่ก็จะชอบพวกรสเปรี้ยว
ครับรสเปรี้ยว
รสเค็มรสขมรสฝาด
ครับ
รสจัดหรือว่ากินได้เร็วๆคำโตๆพวกนี้
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะของอาหารที่คนโทสะจริตชอบความเห็นความชอบเหรอครับ
ครับ อันนี้ก็จะชอบดูการต่อสู้
ครับ
ชกต่อยหรือว่าหัวรุนแรง
ครับคือ
พูดง่ายๆเวลาชอบดูสื่อก็ดูมวยดูชนไก่อะไรพวกนี้
โอ้ดูหนังจีนกำลังภายใน
ครับ ใช่อะไรที่สู้กัน
นี่ก็ถือว่า นี่เป็นลักษณะของโทสะจริตส่วนความประพฤติโดยส่วนมากของคนโทสะจริตล่ะครับ
ก็จะมักโกรธผูกโกรธหรือว่ารบหลู่บุญคุณท่านตีเสมอขี้อิจฉา
ครับคนโทสะจริตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำว่าต้องปรับด้วยกรรมฐานอะไรนะครับ
ต้องปรับด้วยการฝึกพรหมวิหารสี่
ครับพรหมวิหารสี่หรือ
ครับแล้วก็วันนาคสิณสี่
ครับวรรณกสิณสี่พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างนะครับ
ครับ พรหมวิหารสี่ก็ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับก็ต้องหมั่น
มันเจริญพรหมวิหารนี้ให้ถึงพร้อมแล้วก็จะสามารถ ลบหรือว่าลดความบรรเทาของโทสะได้
ครับ เพราะว่าพรหมวิหารนี่โดยเฉพาะเมตตาพรหมวิหารก็ถือว่าเป็นคู่ปรับของโทสะ
ครับผม
โทสะร้อนแรงแต่ว่าเมตตานี่เย็น
เย็น
ประการที่สามคือโมหะจริตแปลว่าอะไรนะครับโมหะจริต
แปลว่าพฤติกรรมของคนที่มีโมหะเป็นปกติ
ครับแสดงว่าโมหะก็คือเขาใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่กล้าแสดงออกเหงาซึม หลงงมงายในความเชื่อถือข่าวลืออะไรต่างๆไม่รู้แก่นแท้ของสิ่งนั้นๆยึดสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าถูกต้องว่าเป็นสนะว่าเป็นที่พึ่ง
ครับ
คนโมหะจริตนี่ มีลักษณะยังไงนะครับเกี่ยวกับอิริยาบถ
ครับอิริยาบถที่มักจะแสดงออกมาเนี่ยก็จะอืดอาดเสื่องซึมเมื่อลอย
ครับ ครับ แสดงว่าถ้าใครอืดอาดก็เป็นคนมีโมหะจริต
ครับ
หรือว่าเสื่องซึมง่วงเหงาหาวนอนบ่อยๆนี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะของคนโมหะจริต
ครับ
ถ้าการงานนะครับ
การงานเนี่ยมักจะทำงานหยาบไม่ถี่ถ้วน
ครับ
ข้างค้าง ไม่เอาถ่าน
ครับไม่เอาทาน
ครับ
อาหารล่ะครับ
อาหารก็จะชอบอาหารประเภทที่ ไม่เลือกอาหารเลย
ครับไม่เลือกเลยครับ
ครับ เห็นอะไรก็กินหมดเลยฮะ
คือทานอะไรก็ได้
ครับ
สบายสบาย คือเป็นคนเห็นแก่กินกินอย่างมูมามด้วย
อืม
นี่ก็คือเป็นลักษณะของอาหารของโมหะจริตคนโมหะจริตนี่มีความเห็นความชอบยังไงนะครับ
มักที่จะมีความเห็นความชอบที่ว่า
ครับ
เห็นดีหรือไม่ดีก็ว่าตามเขาแต่ส่วนตัวครับผมแต่ส่วนตัวแล้วเฉยๆ
ครับคือตามๆเข้าไป ครับเฉยๆความประพฤติโดยส่วนมากนะครับ
นะ อันนี้ก็มักมีแต่ความง่วงเหงาหานอนไม่เป็นเรื่องเป็นราวขี้สงสัย
ครับที่สงสัยด้วยคนโมหะจริตกรรมฐานที่ถูกจริตของคนโมหะจริตล่ะครับ
ก็ใช้อานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกครับ
ครับคือ เข้าออก ประการที่สี่เรียกว่าวิตกะจริตมีความหมายว่ายังไงนะครับ
ซึ่งโดยความหมายและคำแปลก็แปลว่าพฤติกรรมของคนที่มีวิตกเป็นปกติ
ครับคือมีความคิดฟุ้งซ่าน
ครับ
พวกสร้างวิมานในอากาศ
ใช่ครับ
คือเรื่องเล็กๆน้อยๆก็วิตกกังวลเป็น
ไปต่างๆนานา
ครับ
เรื่องเล็กๆน้อยๆก็คิดจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่
ครับเรื่องง่ายๆก็ คิดเป็นเรื่องยุ่งยากไปนี่คือเป็นลักษณะของคนวิตกะจริต
ยุ่งยากไปครับ
ถ้าลักษณะของวิตกะจริตล่ะครับอิริยาบถเป็นยังไงนะครับ
อิริยาบถของเขามักจะแสดงออกมาในลักษณะที่เชื่องช้า
ครับ
ไม่กระฉับกระเฉง
ครับถ้าการงานเหรอครับ
การงานเนี่ยมักทำงานที่เชื่องช้าจับจดไม่สร้างสรรค์พูดง่ายๆคือพูดมากกว่าทำ
ครับพูดมากกว่าทำ
ครับ
อาหารการกินเหรอครับ
อาหารการกินนี่ไม่แน่นอนอะไรก็ได้
เออไม่แน่นอน
มีมีอะไรให้กินก็กิน
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เลี้ยงง่ายนั่นนี่
ครับ ครับ
ครับ ต่อมาความเห็นความชอบครับ
อันนี้ก็หมู่ชนใด เห็นว่าอย่างไรก็เห็นไปตามนั้น
คือเห็นตามคนหมู่มาก
ครับ
ความประพฤติโดยส่วนมากเหรอครับ
ความพูดโดยส่วนมากแล้วมักที่จะคิดฟุ้งซ่านลังเล
ครับ
ชอบคลุกคลีไม่มั่นใจในตัวเอง
คือเป็นคนที่ลังเลไม่มั่นใจขาดความมั่นใจในตัวเอง
ครับ
กรรมฐานที่ถูกจริตนี้แหละครับ
ก็จะต้องแก้ด้วยอานาปานสติ
ครับอานาปานสติเช่นเหมือน
อันนี้ก็กำหนดลมหายใจเข้าออกเหมือนกับโมหะจริต
ครับคือโมหจริตกับวิตกจริตใช้
ครับ
กรรมฐานแก้คืออานาปานสติเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็คือเป็นกรรมฐานที่แก้ จริตประการที่ห้าคือศรัทธาจริต ศรัทธาจริตนี้ก็แปลว่าพฤติกรรมของคนที่มีความเชื่อเป็นปกติ คือมีจิตใจที่พร้อมที่จะเชื่อเลื่อมใสในสิ่งที่ตนได้ยินได้ฟังได้เห็น
ครับ
ความเชื่อนี่มีอยู่กี่ประการนะครับ
ก็มีอยู่สองประการด้วยกัน
ครับสองประการ
ประการแรกเนี่ยถ้าเชื่อในสิ่งที่ดีมีประโยชน์อย่างเช่นว่าเชื่อว่า
ครับ
การทำทานแล้วให้ผลจริง
ครับ
เรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องนรกสวรรค์ หรือแม้สุดเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ที่เป็นประโยชน์กับเรา อันนี้ชื่อว่าเชื่อในสิ่งที่ดี
ครับ
ครับ ประการที่สองก็เชื่อในสิ่งที่ไม่ดี นั่นก็หมายความว่า
พวกทรงเจ้าเข้าผีไสยศาสตร์เวทมนต์กลคาถาอะไรพวกนี้
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นถ้าไปเชื่อแล้วก็ทำให้งมงายทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด
อืม
ถือกำเนิดในวัฏสงสารอีกยาวไกลไปไม่พ้นทีเดียว นี่ก็เป็นความเชื่อของคนศรัทธาจริต ถ้าเชื่อเกี่ยวกับพระรัตนตรัยเช่นเลื่อมใสในพระรัตนตรัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะสนับสนุนให้เราสั่งสมคุณงามความดีแต่ถ้าเชื่ออย่างงมงาย
ครับผม
ไปเชื่อเกี่ยวกับทรงเจ้าเข้าผีไสยศาสตร์เวทมนต์กลคาถาอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าทำให้คนที่ไปติดนั้น มีแต่จะตกต่ำไปสู่อบายอย่างเดียว
ครับ
นี่ก็คือเป็นลักษณะของคนศรัทธาจริต ลักษณะของคนศรัทธาจริตนั้นเกี่ยวกับอิริยาบถเป็นยังไงนะครับ
อิริยาบถของเขาเนี่ยมักที่จะทำอะไรต้องแช่มช้อยละเมียดละไม
ครับ การงานเหรอครับ
การงานมักที่จะทำงานเรียบร้อยสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย
ส่วนอาหารการกินเหรอครับ
มักที่จะเป็นอาหารหวานๆมันๆหอมๆ
ครับ ความเห็นความชอบเหรอครับ
อันนี้ก็ชอบสวยงามแบบเรียบๆง่ายๆไม่ฉูดฉาดหรือว่าไม่หรูไป
ไม่ฉูดฉาด ความประพฤติ ครับ ความประพฤติโดยมากเหรอครับ
คือชอบทำบุญไม่โอ้อวดไม่มีมายา
ครับ ถือว่าดีนะครับ คนศรัทธาจริตนี่คือ
ครับผม ดี
ชอบทำบุญไม่โอ้อวด แล้วก็ไม่มีมายา
ครับผม
แต่กรรมฐานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดว่าเป็นคู่ปรับของศรัทธาจริตนี่มีอะไรบ้างนะครับ
ก็เรียกว่าอนุสติหก
ครับ อนุสติหก
ก็ได้แก่พุทธานุสติธัมมานุสติ
ครับ
สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ และเทวตานุสติ
ก็แสดงว่าศรัทธาจริตนี่ก็ต้องเชื่อใน
ครับ
สิ่งที่ถูกต้องคือเชื่อคือเชื่อในคุณของพระรัตนตรัย
สิ่งที่ถูกต้องมีประโยชน์
คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
คือนึกถึงศีล การบริจาคทาน แล้วก็ธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา
ครับผม
นี่ก็คือเป็นคู่ปรับของศรัทธาจริต จริตต่อไปคือจริตข้อที่หก เรียกว่าพุทธิจริต พุทธิจริตนี่เป็นพฤติกรรมของคนที่มีปัญญาเป็นปกติ คือเป็นคนยังไงนะครับ
คือมักที่จะประพฤติหนักไปในเรื่องเหตุเรื่องผล
ครับ
เรื่องใช้ความคิดพิจารณามากกว่า
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีปัญญามาก
ครับ มีปัญญามาก
มีเหตุ มีผลเห็นอะไรก็ต้อง
คือไม่ว่าคิดอะไรเห็นอะไรก็มักพิจารณา
พิจารณาไตร่ตรองหาเหตุหาผล
ครับ ครับผม
ลักษณะของคนพุทธิจริตนี่มีลักษณะยังไงบ้างนะครับ
มักที่จะแสดงออกมา อย่างกระฉับกระเฉง ว่องไวและเรียบร้อยด้วย
ครับ ครับการงานเหรอครับ
ครับ การงานก็ทำได้รวดเร็วเรียบร้อยสะอาด
อาหารการกินเป็นไงบ้างนะครับ
อาหารมักจะเป็นอาหารพวกรสเปรี้ยวรสเค็มเผ็ดขมหวานรสกลมกล่อม
ความความเห็นความชอบเหรอครับ
ความเห็นความชอบมักจะดูด้วยความพินิจพิจารณาวิเคราะห์ให้ใช้เหตุใช้ผลพิจารณา
ความประพฤติโดยส่วนมากครับ
นี้ก็มักที่จะเป็นคนว่าง่ายมีสติมีสัมปชัญญะ รู้เร็วมั่นใจในตัวเองสูง
กรรมฐานที่เป็นคู่ปรับของ พุทธิจริตนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ก็ได้แก่พวกมรณานุสติ
ครับ
อุปสมานุสติ
ครับ
อาหาเรและปฏิกูลสัญญา
ครับ
สุดท้ายก็จะเป็นจตุธาตุววัฏฐาน
ครับ อย่าง กรรมฐานข้อแรกเนี่ยก็นึกถึงความตาย
ครับ
มันนึกถึงความตาย
มันนึกถึงความตายอยู่เนืองนิด
ครับ
ตั้งแต่เกิดจนถึงตายเลย
ครับอย่างที่สองก็นึกถึงคุณของพระนิพพาน
ครับ
นี่ก็แสดงว่าพุทธิจริต คือบุคคลที่มีปัญญามากนี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แนะให้นึกถึงความตาย หรือว่านึกถึง คุณของพระนิพพานเป็นหลักเลย นี่ก็ถือว่าเป็นคู่ปรับของคนพุทธิจริต โดยสรุปแล้วจริตทั้งหก ก็สามารถสงเคราะห์ได้เป็นสามคู่ตามคุณลักษณะที่เหมือนกัน ก็คืออย่างแรกแหละครับ
อย่างแรกก็เป็นราราคะจริตกับศรัทธาจริต
ครับ
จริตทั้งสองอย่างเนี่ยมีลักษณะเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันยังไงนะครับ
ก็เหมือนกันตรงที่ว่าอย่างราคะจริตเนี่ย
ครับ
ก็มักที่จะเป็นหัวหน้าในฝ่ายอกุศล
ครับ เพราะว่าเขาไล่ตั้งแต่ราคะขึ้นก่อนแล้วก็มาโทสะแล้วก็มาโมหะ
ครับราคะขึ้นก่อน ครับ โมหะครับ
นี่ก็คือราคะเป็นหัวหน้าในฝ่ายอกุศล
ส่วนศรัทธาจริตก็เป็นหัวหน้าในฝ่ายกุศล
ครับ
ครับตั้งแต่ทานศีลภาวนาเป็นต้น
ครับ
ครับ ส่วนคู่ที่สองก็ได้แก่โทสะจริต กับพุทธิจริต
ครับ
ก็มีลักษณะเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันยังไงนะครับ
เหมือนกันตรงที่ว่าอย่างโทสะจริตก็มักมีความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ
ครับ ที่ไม่ชอบก็คือเบื่อหน่าย
ครับเบื่อหน่าย
ส่วนพุทธิจริตล่ะครับ
ส่วนพุทธิจริตก็เบื่อหน่ายเหมือนกันแต่ในที่นี้เบื่อหน่ายเอาในสังขารธรรมทั้งปวง
ครับ สังขารธรรมในร่างกายและจิตใจของเรา
ครับผม
อุปมาเกี่ยวกับโทสะและพุทธิอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านอุปมาว่ายังไงนะครับ
ท่านอุปมาว่าโทสะจริตเนี่ย เกิดขึ้นเร็วเหมือนไฟไม่ฟางลุกโชนขึ้น
ครับ ส่วนปัญญาหรือว่าพุทธิจริตล่ะครับ
ส่วนปัญญานั้นก็เกิดขึ้นเร็วเหมือนแสงสว่างแจ่มแจ้งในทันที
ครับ นี่ก็คือ เกี่ยวกับโทสะจริตและก็พุทธิจริต
ครับ
ส่วนคู่ที่สามนะครับ
ส่วนคู่ที่สามก็ได้แก่โมหะจริตกับวิตกะจริต
ครับมี
ซึ่งก็มีลักษณะเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เหมือนกันยังไงครับ
เหมือนกันตรงที่ว่าโมหะจริตเนี่ยมีอาการสงสัยลังเล
ครับโมหะก็คือ สงสัยลังเลส่วนวิตกะล่ะครับ
ส่วนวิตกะก็เกิดขึ้นแล้วคิดแล้วคิดอีก
ครับ
เหมือนกับว่าไม่แน่ใจอะไรสักอย่าง
คือโมหะก็คือสงสัยลังเลวิตกะก็คือเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าไม่แน่ใจ
ครับ ครับมาคิดแล้วคิดอีกครับผม
คิดแล้วคิดอีกนี่ก็คือเป็นลักษณะของโมหะจริตกับวิตกะจริต
ครับ
หากจำแนกกรรมฐานที่เหมาะแก่จริตก็ได้ดังนี้คืออสุภะสิบกายคตาสติสิบเหมาะกับจริตอะไรนะครับ
เหมาะกับคนที่มีราคะจริต
ครับราคะจริตคนรักสวยรักงามส่วนพรหมวิหารสี่วรรณกสิณสี่เหมาะกับคนจริตอะไรนะครับ
ครับ เหมาะกับคนที่มีโทสะจริตที่ชอบโกรธฉุนเฉียวเจ้าอารมณ์อย่างนี้
ครับ ครับคนหงุดหงิดง่ายอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเหมาะกับการเจริญพรหมวิหารสี่แล้วก็วรรณกสิณสี่
ครับ
จะเป็นวรรณกสิณก็แปลว่ากสิณที่เป็นสีคือสีเหลืองสีแดงสีขาวสีเขียวอะไรนี่เป็นต้น
ครับ
อานาปานสติเหมาะแก่จริตอะไรนะครับ
เหมาะแก่พวกที่มีโมหะจริตและก็วิตกะจริต
ครับ คือโมหะก็คือพวกหลง
ครับพวกหลงพวก
วิตกจริตคือคนวิตกคิดกังวล
ที่ วิตกวิจารครับ
ครับ อนุสติหกนะครับ
อนุสตินี่ก็จะเหมาะแก่คนที่มีศรัทธาจริต
ครับศรัทธาจริตคือมีความเชื่อเกี่ยวกับพระรัตนตรัยเป็นต้น
ครับ
ส่วนอุปมานุสติมรณานุสติอาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุววัฏฐานเหมาะแก่คนจริตอะไรนะครับ
ก็เหมาะกับคนที่มีพุทธิจริต
ครับ
คือมีปัญญาพิจารณาเยอะ
ครับ
พวกนี้เป็นต้น
ส่วนกสิณที่เหลือหกประการแล้วก็อรูป อรูปกรรมฐานสี่เหมาะแก่จริตทั่วๆไป
ก็ ทั่วๆไป
ครับก็คือว่าเหมาะแก่จริตทุกจริต
ครับผมตั้งแต่ราคะจนถึงพุทธิจริต
นี่ ครับ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับจริต ทั้งหกที่มีปรากฏในพระพุทธศาสนาซึ่งคนในโลกนี้ก็มีจริตทั้งหก และก็มีกรรมฐานเป็นผู้ปรับเพื่อทำให้
แต่ลดความจริตของตัวเองลง
ครับเช่นราคะก็ ปรับด้วยอสุภะ
ครับ
โทสะปรับด้วยเมตตาพรหมวิหารอย่างนี้เป็นต้น
ครับผม
นี่ก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับจริตทั้งหก หัวข้อธรรมต่อไปคือ ธรรมคุณคือคุณของพระธรรม พระธรรมนั้นถือว่าเป็นหลักเกณฑ์ ที่บ่งชี้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรเป็นเรื่องของบุญอะไรเป็นเรื่องของบาปอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ถือว่าเป็นกฎแห่งความจริง เป็นสัจธรรมที่มีคุณค่าอยู่ในตัวมีคุณกี่ประการนะครับธรรมคุณ
มีทั้งหมดหกประการ
ครับหกประการมีอะไรบ้างนะครับ
ประการแรกก็ได้แก่สวากขาโตภควตาธัมโม
ครับประการที่สองนะครับ
ประการที่สองเรียกว่าสันทิติโก
ครับประการที่สามครับ
อากาลิโก
ครับประการที่สี่
เอหิปัสสิโก
ประการที่ห้าครับ
โอปนยิโก
ประการสุดท้ายล่ะครับ
ประการสุดท้ายปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ
ซึ่งถือว่าทั้งพระทั้งเณรฆราวาสญาติโยมก็ฟังมาบ่อยแต่วันนี้อาตมาภาพทั้งสองรูปก็จะได้อธิบายไปทีละข้อทีละข้อว่าพุทธคุณแต่ละข้อนั้นแปลว่าอะไร ประการแรกบาลีว่าสวากขาโตภควตาธัมโมซึ่งก็แปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วอาตมาภาพทั้งสองรูปก็จะได้อธิบายไปทีละข้อทีละข้อว่าพุทธคุณแต่ละข้อนั้นแปลว่าอะไร ประการแรกบาลีว่าสวากขาโตภควตาธัมโมซึ่งก็แปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว หมายความว่ายังไงนะครับ
หมายความว่าพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ตรัสไว้อย่างถูกต้องเป็นของจริง
ครับถูกต้อง ครับเป็นของจริง
เป็นข้อปฏิบัติที่ป้องกันผู้ปฏิบัติตามเนี่ยไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว
คือถ้าใครปฏิบัติตามแล้วยังไงยังไงก็ต้องไม่ไปชั่วแน่นอน
แน่นอนครับ
คือไม่ชั่วไม่ไปอบายแน่นอน พระธรรมเนี่ยก็จะส่งผลตามสมควรแก่การปฏิบัติตั้งแต่ระดับต่ำสุดจนไปถึงสูงสุด
ถึงสูงสุด พูดง่ายคือ งามหรือไพเราะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด
ครับ ครับคือเบื้องต้นก็ด้วยศีลท่ามกลางก็ด้วยสมาธิ
ก็สมาธิเบื้องปลายที่สุดก็
เบื้องปลายหรือว่าที่สุดก็คือ
ปัญญา
งดงามไพเราะด้วยปัญญา คุณของพระธรรมประการที่สองคือสันทิติโกแปลว่าอันผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เองหมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติตามเมื่อได้บรรลุผลแล้วย่อมเห็นประจักษ์แก่ตนเอง
ครับ
ไม่ต้องเชื่อตามคำของคนอื่นพูดหรือว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ได้ด้วยตัวเอง
ครับ คือถ้าเราปฏิบัติแล้วเราก็รู้ซึ้งด้วยตัวเอง
ครับผม
ครับไม่ต้องไปถามใครแล้วแต่สำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัตินี่เป็นอย่างนั้นไหมครับ
ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับคือ ไม่สามารถที่จะรู้ตามคำบอกของเขาได้เหมือนกับเราบริโภคอาหารเป็นไง
ที่มีรสขม
ครับมีรสขม
เราก็ย่อมรู้ว่าเอออาหารนั้นมีรสขม
ครับ
แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทานก็ไม่รู้ว่านั่นคือมีรสขม
บอกแม้แต่นอกจากรสขมแล้วบอกว่าเอออาหารนี่ผลไม้นี่มันมีรสหวานนะแต่ก็
ครับ
ไม่สามารถ
ที่จะลิ้มรสได้
ลิ้มรสได้
ครับ
ตามคำบอกนั้นนี่ก็คือเป็นสันทิติโกอันผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เอง ประการที่สามคืออากาลิโกแปลว่าไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาหมายถึงอะไรนะครับ
หมายถึงว่าผู้ปฏิบัติสามารถจะเห็นจริงได้ตลอดเวลา
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องรอว่ารอให้เห็นผลชาตินั้น
ครับ
หรือว่าชาติไหน
หรือว่ารออาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าแต่ว่า
ๆครับ ครับไม่ต้องรอนะ
พอลงมือปฏิบัติก็คือ
เห็นได้เลย
เห็นได้เลย
ครับ
นี่ก็คือ
อย่างอย่างเช่นว่าทำทานก็ย่อมได้ผลบุญตอนนั้นเลย
ครับ
เช่นว่าเมื่อเราลงมือนั่งสมาธิ เอาจริงเอาจังเราก็สามารถเห็นธรรมะภายในได้ในเวลานั้นเหมือนกัน
ครับก็คือว่าเมื่อทำแล้วก็ได้จริงเช่นละเว้นความชั่วกระทำความดีทำใจให้ผ่องใสนี่ก็ได้ผลจริงคือรักษาศีลห้า
ครับ ครับ
ก็
ก็มีอานิสงส์
ก็ได้บุญจริงๆ
ครับ
ทำทานก็ได้ทานได้บุญจริงๆถ้านั่งสมาธิก็ได้บุญจริงๆนี่คือเป็นผลของพระธรรมอากาลิโกคือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา
ครับ
ประการที่สี่เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดูหมายความว่าอย่างไรนะครับ
หมายถึงว่ากล้าท้าทายให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสเนี่ยมาพิสูจน์ได้
ครับมาพิสูจน์ได้
ครับ
ท้า ให้มาลองตรวจสอบได้เลยเพราะธรรมนี้เป็นของจริงเป็นของดีจริงไม่ว่าด้านนามธรรมคือด้านมรรคผลหรือว่ารูปธรรมเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นี่
ครับ ครับผม
เราก็สามารถ ให้เขามาพิสูจน์ได้เพราะว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานี่
ทำ เป็นของจริง
เป็นของจริง
กล้าต่อท้าให้มาพิสูจน์
ครับคือใครจะมาพิสูจน์นี่ก็มาพิสูจน์ได้
ครับ พระคุณ ข้อที่ห้าได้แก่โอปนยิโก
ครับ
หมายถึงว่าน้อมเข้ามาในตนหมายความว่ายังไงครับ
ครับ ครับคือควรน้อมเอามาไว้ในใจตนด้วยการปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดมรรคผลขึ้นในตน ให้บรรลุถึงจุดหมายสูงสุดคือพระนิพพาน
ครับผม
นี่ก็คือโอปนยิโกควรน้อมเข้ามาในตน ประการที่หกคือปัจจตังเวทิตโพวินยูหิอันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน หมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่านักปราชญ์ผู้บรรลุถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
ย่อมรู้ได้ด้วยตนเองเห็นประจักษ์ด้วยตัวเอง
ครับ
คนอื่นจะรู้ด้วยไม่ได้เหมือนกับเราบริโภคอาหาร
ครับ ครับ
ที่รู้สึกว่าอิ่มแล้ว
อิ่ม
ครับแต่คนอื่นก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราเนี่ยอิ่มแล้ว
ครับคือแสดงว่า วิญญูชนรู้ได้เฉพาะตน
ครับ
เหมือนเวลาเราทานข้าวเราอิ่มคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเราอิ่มหรอก
อืม
ธรรมะก็เหมือนกันเราบรรลุแล้วจะให้คนอื่นรู้ด้วยนี่ก็ ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ครับดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิอันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน สรุปแล้วคุณของพระธรรมมีอยู่หกประการหากโดยย่อนะครับมีพระคุณยังไงนะครับพระธรรม
พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ที่ชั่วในที่นี้หมายถึงว่าชั่วทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ที่ ครับ ครับในโลกนี้แหละครับ
ในโลกนี้หมายถึงจะต้องถูกกักขัง
ครับ
ถูกจองจำหรือว่าเกิดอยู่ในถิ่นทุรกันดาร
ครับโลกหน้าหรือว่าภพหน้าได้แก่อะไรนะครับ
ได้แก่พวกอบายภูมิสี่ตั้งแต่สัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน
ครับ ครับนี่ก็คือเป็นผลของพระธรรม
ครับผม
ผลของพระธรรมโดยย่อก็คือทำให้ผู้ปฏิบัติไม่ตกไปสู่อบาย ดังนั้นอาชีพของเรานี่ บางอาชีพถึงจะถูกกฎหมายแต่ก็ไม่ถูกหลักของศีลของธรรม สามารถปิดอบายได้ไหมครับ
ก็ไม่สามารถปิดอบายได้
ครับถ้าจะปิดอบายได้ต้อง
ก็
ถูกกฎหมายด้วยถูกศีลถูกธรรมด้วย
ถูกทำทำ
นี่ก็ถือว่าจะเป็นเกราะป้องกันให้เราปลอดภัยในการดำเนินชีวิตทั้งในโลกนี้
ทั้ง ครับและโลกหน้า
และ ในโลกหน้าด้วย นี่ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับคุณของพระธรรม ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพทั้งสองรูป ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ชมรายการ ดี เอ็ม ซี ทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีธรรมะสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดใน ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญขอเจริญพร
เอาละค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะนักเรียนธรรมศึกษาอย่าลืมนำเอาธรรมะที่ได้รับในวันนี้กลับไปทบทวนและก็ปฏิบัติด้วยนะคะก่อนจากกันเช่นเคยค่ะแอมก็มีธรรมะดีๆจากคุณครูไม่ใหญ่มาฝากกันค่ะ พระรัตนตรัยภายในนั่นแหละที่จะพาเราข้ามฝั่งวัฏฏะไปสู่ฝั่งพระนิพพาน วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ